โอ
อะ
อาจจะกลับกกอกชาแนลอยู่มาถึงแล้ว
ส้วัสดีค่ะ
โอ้มาแล้วไม่ได้เจอ้กันนะตั้งแต่กลับ
เอ ย
เนาะ
มะนาวนี่ เออ
พี่นับตังจะกลับกกอกนะนะนับตังเนาะ
อะไรพายุพัดมา
อืม
โอ้พี่นับตังมาไม่ชนเลย
เมื่อกี้นี่เหรอ
โอ้โหฝนตกแรงมาก
เจอฝนตกเหรอ เหรอ
บ่
อือฮึ
แห้งเท่าไรแห้งจนไม่เห็นทาง
มาพร้อมกับสายฝนแสดงว่าพายุพัดมาถึงโคกหนองนาจำปาดงไวจัง
โอ้ พายุ มาเมื่อกี้แล้วนะตังบลูกตังจ๋า
มากินข้าวลูกมากินข้าวมา
สอง
ตั้งแต่พะ
หิวข้าวไหม
แม่ลูกเดินทางมาด้วยกัน
ตั้งแต่พังโคนมาถึงวานอน
เลย
ถ้าวานอนมานี่มีแต่แบบ
โอ้
ไปมา
ประเด็นโอ้ยโอ้ย
ไม่เล่นกับพี่ตาตังเหรอลูกไปแล้วใจหนึ่งก็อยากจะเล่นใจหนึ่งก็อยากจะ
อะไรอ่ะ ไปแล้ว
มานับตังค์
ไป
ไปหา
แล้วป้าวิวไม่ได้มาด้วยเหรอลูก
อืม
อ่า
เออ bye bye แล้วลูก
ป้าวิวไม่ได้มาด้วยเหรอลูก
อ๋อ
วิวไปหาเห็ด
อ้าวป้าวิว
โอ้เห็ดยังออกอยู่เหรอ
หาเหตุอย่างเดียว
หาแต่หาแต่เหตุเนี่ยเข้าแต่ป่านั่นแหละเนาะ
หาแต่เหตุ
เออ
อืม
เป็นยังไงบ้างงานใหม่
ก็ไว้เมื่อคืนก็ทำ
ทำอยู่เนาะอ่า
ทำ
แสดงว่าฝนไม่ตก
ฝนไม่ตกสองวันแล้ว
โอเค
วันนั้นไปฝนตกไม่ได้กรีดเลย
อ๋อ อ่า
มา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 กินข้าวกันก่อนเร็ว
ได้สักได้สี่มีดเขาละขายละ
ไปอันนั้นอยู่
ก็อยู่มานอนอยู่อะ
เออมาแต่ส่งเมื่อไหร่
ไปรีบๆเลยเนาะเนาะ โอ้ยผสนไผ่เลยไปรีบๆเลยบริสนเดะเลยไม่สนแล้ว
มีสน มีสนเลย
ไม่สนเบ๊ะแล้ว
เขาทิ้งหมดทุกคนเลย
อ่า
โอ้ยเบสจะกลับกับป้าแนนแล้วนะ
ถ้าลุงจิโกมาจะ
มินเอ้ย
เมนเมนแม่จะกลับแล้วนะ
เบสจะกลับกับป้าแนนก่อนนะลูก
ไปเออ
ไม่สนแล้วงานนี้
ไม่สน ไม่สนแล้ว
มานับตังค์มากินข้าวลูก
กินข้าวไปลูกแน่ไปกินข้าวมันน้อยกินแล้วบ่
ไปกินข้าว
มามามากินข้าวแน่น
เอ๊ะทำไมกินข้าวน่ะ
เอามันถ้าเดี๋ยวกินข้าว
เยอะเผื่อก็เอ็ดกินน่ะ
นี่กับข้าวนี่
กินแล้ว
บอก
ไว้พาลูกมากินข้าวก่อน
กินแล้วค่ะโอ้
ไหม
มาปุ๊บมาปั๊บเลยบ่เนี่ย
โอ้แล้วแปลว่า แปลว่าสองมื้อนะไม่ตกแล้วมื้อมื้อนี้แล้วสูมาแล้วพาฝนตกมื้อนี้นะ
เอออยู่ทางบ้านถ้ามีโต๊กมา
บ้านเฮาก็ตก
น้องบ้านเฮาน่ะมันมีโต๊ะ
ตกนี่ อ ยู่พังโคนมานี่แห้งจนมึงได้ดับอีกครับ
โอ้ โอ้ยมือเนี่ยกระลัดลาด
อืม
เอ
อีกแล้วเนาะ
มือก็ห้ามพี่
อจนมีเหตุว่าทาง
ไปนานกี้จำทางมาได้อยู่บ่?
อืม
ได้
นานกว่านี้ก็ยังมาถูกเนี่ย
เออ
ได้โอ้ยเมื่อยมาตั้งแต่เก้าโมงครึ่งเลยไม่ได้แวะแวะแค่
บ่
เซเว่นรอบเดียว
อืม ขับมาเรื่อย ๆ เหรอ?
โอเค
ขับมาเรื่อยๆว่าจัง
อืม อืม ไม่ห่างแม่แล้วเว้ย นับตัง
มีแม่แล้ว
อืม
จะมา
อยู่กับแม่
อืม
อยู่
ติดแม่เลย
นับตังมีแม่
จะมาอยู่กี่
ใช่ไหม
แล้ว
วันคะเนี่ย
เออไปเรียนที่ไหนนะได้ยินข่าวว่าไปเรียนที่ไหนนะ
อะไร วะ
เออเรียนที่ไหนลูก
เรียนที่ไหนยิ้ม
อืม
ได้ได้นั่งรถไปด้วยใช่ไหม
อืม
โรงเรียนอะไร โอ้ยหนูเธอดิ
โรงเรียนอะไรแล้วโรงเรียนหนูนะเหมือนโรงเรียนน้องน้องน้องแอดมินไหม
คนละหาย เห็นมีลังอ่านแล้วเว้าอยู่จองจองก็ฮนกแก้ว
เนาะเอายังไม่ลืม
เยอะละ
มาโรงเรียนกับแอดมินน้อยไหม
สวัสดีป้าแอนยัง
เยอะคือ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นับตังค์
จำไม่ได้ใช่ไหมป้าแอนสวยขึ้น
นับตังค์มาเรียนกับแอดมินน้อยไหม
ทำไมร้านป้าแอนไม่เปิด
เป็นเพื่อนกับมินน้อยไหม
ขายขนมเลยอ่ะ
ฮะโอ้ฝนตกค่ะลูกหน้าฝนพักก่อนแป๊บหนึ่งฝนตกตลอดเลย
ตกทุกวัน
อืม
โต๊ะคู่มือบ่อยู่พี่นะ
แกงคือเกา
เออตกมือมีโตกังเงินกับโตกังคืนมีโตกังคืนกับโตกังเงิน
แกงเห็ดคือเกา กินสองมื้อ
คือเก้าเบอร์
จ้า
ตกมือกังเงิน
หมดแล้ว จ้าเหลือแต่แกงพึ่งแล้วจะกินเป็นบ่ล่ะ
อยู่บ้านก็
แกงพึ่งยังไงเอาเห็ดพึ่งเป็นเป็น
นี่จะโต๊ะก็ได้
อืม
ใครแน่
น้องนับตังมาพร้อมกับสายฝน
อืม
นับตังมาพร้อมกับสายฝน
ฝนแรงไหมฝนตกแรงไหมแรง
โอ้แรงมากเลย
แรงมากดูเขาคอยไปดับปลืดอยู่
อืม
ว่าจะบ้านเฮาอยู่ทางนี้เลยสีไปเว้อทางนี้แล้วก็ว่าเอ้าเว้นบ่
โอ้ฟังพูดว่า
โอ
โอ้
โอ้โฮ
้
ฟ้าร้องเลย
ฟ้าร้องแบบนี้แหละเห็ดโคนจะขึ้น
เนาะ
เอาแล้วเดี๋ยวไปเก็บใบน้องนัดมาใส่แกงนี่
ต้องจัดเห็ดละโงกแล้ว
อืมอ้อบ่เห็นบ้านเฮา
รอบมีหลายไปเยอะ
มีหลายบ่
เหี่ยวล่ะคือปีนั้น
นี่คือปีกกะตะเก้าบ่
ปีนี้ไม่เห็นเพราะอะไรดิ
อืมไม่เยอะเนาะ
เฮ็ดเพอออนไลน์
ปีนี้เป็นปี เห เห็ดเผาะเนาะ
ปีนี้เป็นปีเห็ดเพาะ
ค่ะ
เห็นพี่อาชีไหมส่งมาให้พักกันดำนานะ
เหรอเออ
อาชีกับพี่ป้าแอนดำนา
อายมือระดับหน้าเชอะ
อืมเจ็บแอว
พากันดำนา
ยอดเอ้าทุกคน
ยอดกับมีแต่มันมีอ้อมาตอนนั้นเดี๋ยวยอดปลายอดฝนตกมามีอ้อมานี่จะพาเดี๋ยวไทยดำอีก
ไอ้คนนี้มา ไอ้คนนั้นไปนะ เมื่อกี้เนี้ย
อ่า
เพิ่งมาลาแป๊บ ๆ
อืม
อ่า
แต่ก็กลับแล้วเดินทางแบบยาวๆเลยนะคะ
โอ้โฮ
เออวันนับตังเดิน
ยาว ๆเลย
มาแล้วก็กลับใช่
ทางแบบยาวๆเลยว่ะ
สามชั่วโมงก็ขับรถมา
อืม
บ่
แม่บอกแม่แม่แม่ไหนแม่บอกว่าจะกลับตอนบ่าย เอาก็อาจจะเที่ยงแล้วจะบ่ายแล้ว
อืมเที่ยงกว่าแล้วลูกจะบ่ายแล้ว
บ่ายแล้วลูก
อืม
อยู่สักพักก่อนเนาะให้หายเมื่อยก่อน
เออ
เออ
อืม
น้องก็ไม่ยอมเล่นเลื่อยไปแล้วน้องอ่ะ ไม่สนพี่เลย
อืมเอาอะไรลูก มองอะไร?
โอ้แล้วเดี๋ยวนะชุก
อะไรลูก
กินข้าวมา
ตุ๊กตามาเลย
ไปเล่นได้ไปเล่นของน้องอ่ะ
เจ้าของไม่อยู่ เราขโมยเล่นเลย
อืมไปเล่นเลยตุ๊กตา
อืมมาเลย
มีที่ระบายสีด้วยนะดินสอระบายสีก็มี
อืม เออ
ของแอดมินน่ะเล่นเลยเขาไม่สน
เจ้าของไม่อยู่
อืม
ละ
อืม
เอาไปแล้ว
เขาเขาลืมเบะแล้ว
ย่าไปหาเศรษฐีจำปาดงแล้ว
เขาลืมเบะ
เออ
อือฮึ
เขาไปหาเศรษฐีจำปาดงแล้วยายย่าหนู
อืม
อืม
ไปแล้ว
ย่าเป็นโรคแพ้ควาย
อืม
เห็นควายมาไม่ได้ต้องไปส่อง
น้องตังถามป้าแตนเลี้ยงควายเหรอแม่
เออ อะ นี่ไงไปสิ
บอกก็มีแต่ควายเลยเนาะ
เออ
จ้า
ดูปุ๊ยืนเต็มจอเลย
อ่าก็เจ้าถ่ายเขาก็เต็มจอเลย
ค่อยถ่ายนู่น
เห็นไหม
ควายนู่น
อ๋อ จะซูมเลย
ซูมเลยนี่ไง
เออซูมทะลุจอเลย
ยังไงพ่อเต๋าไปทำงานเหรอวันนี้น่ะ
นี่ไง มีแต่ควายควายควายเท่านั้น
ไปทำงาน เออไม่ได้หยุดเนาะวันอาทิตย์กัน
วันอาทิตย์ไปเมื่อวาน
ฝนตกหญ้ากำลังอ่อนควายก็ชอบแทะเนาะ
ควายกินหญ้าดีนะ
ไม่ละถ้ามันกินคู่มื้อคู่มื้อเนี่ยมันก็จะได้กินยาอ่อนตลอดเนาะ
อืม
แมน
อืม
แต่ควายเยอะเลยหญ้าเยอะเลยควาย
แต่อย่า อย่าให้มัน นั่นได้นะ
เยอะเลย
อย่าให้มันสูงขึ้นมาได้นะแข็ง
ถ้ามันแก่มันแข็งมันไม่กิน
อ่านี่นะคะ
ถ้ามันกัดทุกวันน่ะมันอ่อน
โอ้อืม
แม่แม่แนนกินข้าวนี่ต่ำเลยหน่อไม้ต้มหน่อไม้ไร
อะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
กินก้อนมาก
โอ้โห กินอะไรสาวแอน
แกงเห็ดระโงกค่ะ
แกงเห็ดละโงกกินสามมือไม่หมด
จ้า
โอ้โห
ไม่สองมื้อค่ะกินสองมื้อ
เหรอ ครั
ค่ะ พอดีพี่พี่วารีสั่งเห็ดจากเบนซ์มาให้
บ ค่ะ
อ๋อ
ได้แกงแล้วได้แกงแล้วโอ้โหใหญ่ด้วย
เออโอ้โห
สองมื้อเลย
อืม
อืม
โอ้โห
อร่อยมากเลยค่ะถูกใจมาก เมื่อกี้ถ่ายส่งไปให้พี่สาวดูแล้ว
อืม
แกบอกว่าอู้น่ากิน
อืมแกงเจ
เพราะเราไม่ใส่ใบยะนางเราเก่งเฉยๆไง
อืมเราก็ไม่ใส่
อืม
อืม
เราก็ไม่เคยใส่นะใบยะนาง
อ่า
อืม
แกงทีละโมกอะ
อืม
ถ้าถ้าถ้าหน่อไม้มันน่าใส่
อืม
แต่เห็ดมัน
หน่อไม้นี่ใส่แต่เห็ดละโงกไม่เคยใส่
อืม
ใช่ เพราะเห็ดมันไม่มีอะไรกับใคร นี่นะครับ อาหารเจน่าทานมากเลย
อืม
โอ้โห
อืม
ข้าวตา
อยากทานอาหารเจจังเลยตอนเนี้ย
อืม อร่อยอร่อย
มาลองชิม
เอาผ้ามาส่ง
อ่ะของใครบ้าง
ของป้าแตน
อะนี่นะคะอีกที
ไอเปรี้ยวมาเอาแล้วใช่ไหมคะของไอเปรี้ยวมาเอาหรือยัง
มาด้วยครับ
อ๋อไม่มาเอาแล้วใช่ไหมคะหรือยัง
ครับนี่ก็ก็ฝนฟ้าอากาศนะ
ยังก็เอามา
วันนี้คงจะตกทั้งวันเมื่อกี้ก็ตกนะเราลำกลางถ้ำสายฝนมานะคะ ว้าวว้าวว้าวนี่นะคะตีบรรยากาศ เย็นสบายสบาย
ป้าน่าจะไม่รู้นะว่าลุงเอาข้าวมาซื้อ
นี่นะคะ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะฝนจะตก
ยายที่อยู่เจอ
เออเป็นแม่คุณย่าไปไหนแล้ว
อีกแล้วนะคะ